ใช่ไอ้พวงนม นี่บ่
ราวนม
เขาเอิ้นราวนมหรือพวงนม
ราวนม
บ่
บ้านเฮาเอิ้นพวงนม
บ่
กลางกันราวนม
กินข้าวกันครับ
สุกแล้วมันก็เป็นนม
ไอ้น้อมกินเยอะๆ จะได้อ้วน จะได้มีแรงสาวสมอเด้ <laughs> พ่อใหญ่กี้อร่อยวะเนี่ยพ่อใหญ่กี้ แซ่บหลาย เอายังอ่ะ บักดวงข้าว เอาจักเป๊กแหน่ กินข้าวลำเลย
ตกปลา
ไม่ตกปลาเหรอ โอ้ย โอ้ย ร้อน โอ้ย ข้าวบ่ทรายบ่นี่
นมผู้เฒ่าเหนียวชิบหาย
นมบ่ ใส่
ตอนนี้ยังบ่ขาดเลย
ราวนม ราวนม ได้มาแต่ไสนี่
โอ้ย เพิ่นไปซื้อข้างทางแถวหมวกนี่
บ่ ไปหยังมาคือไปพุ่น
ไปติดตั้งงาน
ก็เลยแวะซื้อมา
คือเขาหลอกเชือดเอาซะ ปกติราวนมเขาขายโล 100 กว่าบาท ตลาดทั่วไปเกิน 100
ได้อร่อย
250
แม่ แสดงว่า
ได้เป็นบาทเลยเหรอ
แสดงว่าคนขายงามนี่นี่
โอ้ย ร้านนี้ดีเองคือ
จำกันมั้ย
บ่ไหวเนี่ย บ่ไหว ของดีคือ ก็ครับ
ร้อน
กินข้าวร้อนก้อนใหญ่
ร้อน
กินง่ายดี
เป็นการวางแผนที่ถูกต้องมากที่ตำส้มตำมา
ถูกต้อง ขาดปลาทอด แต่ว่าเขามีนี่อยู่ มีเนื้อแดดเดียวอยู่ พวงนมอีก ไก่อีก กินง่ายๆ บรรยากาศครับ เพิ่นหิวข้าวแล้ว เพิ่นบ่บอกว่าจานำหมู่เงี้ยเกี่ย คือเทียเพิ่นก็บอกเก่งแต่บ่ หิวข้าว คุยครับ คุย
ส้มตำตำแบบนี้อร่อย
แบบนี้ตำมะกอยทะเลเนาะ นี่ไหม จับจุ นี่ไหม จุวะเอาอยู่บ่ซอยเอามีดอยู่บ่ สีกไปแดกให้ผมเลยนะวะ เมื่อคืนนั่งสีกอยู่ผู้เดียวปลากินแมมนี่
นี่บอกว่าไงตัวนี้วะ
กินเป็นตัวก็ได้ตัวบ่มีผู้สีกให้ ข่อยละเป็นคนอีสานนะพี่น้องนะ กำลังอร่อย ไปคัน ไปใส่ กินวงแตกให้นะวะ เนาะ วงข้าวกระจายรู้เรื่อง อร่อยอร่อยกันครับนี่ครับบรรยากาศ ชีวิตในเรือเวลากินข้าวกันง่ายๆอาหารทะเล ไก่ทะเลพวงนมทะเล ปลาร้าทะเล ส้มตำทะเล ข้าวเหนียวทะเล
ไล่กอก็ทะเล
ไล่กอก็ทะเลไอ้สากก็ทะเล นี่ครับ ข้าวด้วยกันครับ